ำหรับคู่มือสื่อการสอนวิชาชีววิทยาเนี่ย จัดทำขึ้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับครูใช้ในการประกอบการสอนวิชาชีววิทยาครับผมโดยจัดทำขึ้นนะครับด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยกิ้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของกิ้วด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดให้หน่อยกดตอนนี้เลยกดเลยเย้ ซึ่งกิวนะครับไปค้นพบโดยบังเอิญในอินเทอร์เน็ตครับตอนที่กำลังจะทำสื่อการสอนนะครับแล้วคราวนี้พบว่ามีสื่อการสอนที่ทางจุฬาได้ทำไว้นะครับทั้งสิ้น เก้าสิบสอง ตอนด้วยกันเลยนะครับนี่ก็คือรายชื่อแต่ละตอนแต่ละตอนเลยนะครับจะมีทั้งหมด เก้าสิบสอง ตอนเลย นะครับโดยจะหายังไงนะครับมามาดูกันวิธีการหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ต้องใช้ keyword อะไรบ้าง เรามาดูกันต่อเลยนะครับผมโอเคอันนี้ตารางนี้เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน YouTube นะครับในในช่องนี้เลยนะครับอ่ะตอนนี้ตารางเราโหลดมาแล้วมันมีเขียนบอกใช่ไหมว่าบทที่สามสิบแปดเนื้อเยื่อพืชใช่ไหมครับผมเราก็ search เลย นะครับ เราไปดูจากตารางแล้วใช่ไหมว่าโอเคมันมีเรื่องเนื้อเยื่อพืชอยู่นะครับคู่มือกะสื่อการสอน ไปเลย เนื้อเยื่อพืชเพราะเราจะได้เป็น keyword คำที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับจุฬา แล้วก็ตามด้วย พี ดี เอฟ โอเค search ดูปุ๊บ อ่ะมาแล้วนะครับก็คือเห็นปะคู่มือที่สามสิบแปดเนื้อเยื่อพืชอ่ะดาวน์โหลดเข้ามาเลย เห็นปะเราก็จะได้ออกมาแล้วเป็นสื่อการสอนที่จัดขึ้นจะทำขึ้นโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มานิตคิดอยู่นะครับ มาดูกันว่าเห็นปะอันนี้คือเป็นเนื้อหาความรู้นะครับ เนื้อหาสาระก็จะ ก็จะมีเกี่ยวกับเนื้อเยื่อพืชไปเลยแล้วก็มีผลวิธีการจัดการเรียนรู้มีคำถามท้ายกิจกรรม มี คำศัพท์ด้วย เห็นปะคำศัพท์เห็นในภาคผนวกเราก็สามารถมาศึกษาตรงนี้ได้นะครับโอเค หรือถ้าใครนะครับที่หาไม่เจอหรือไม่อยากหาเนี่ยมีเพจหนึ่งครับเพจติ้วด้วยมือเนี่ยได้ทำการรวบรวมสื่อการสอนไว้ใน Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง เก้าสิบสอง ตอนเลยนะครับใครที่ยังไม่ติดตามเพจนี้นะครับก็สามารถไปติดตามได้ชื่อเพจคือติ้วด้วยมือครับผม